สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่ามีอาหารมีอะไรมากบ้างนะครับนะนี่นะครับ
แอดหายเป็นอย่างดีขึ้นนะครับพี่แก้วใจครับ
เฮ้ย ก็มี อืม
เดี๋ยวตักนะเดี๋ยวก่อนนะมีมีมี
ก็นี่นะครับ
ถ้ามันจะทะเลาะกัน
ก็มีนะครับน้ำตกนะครับมีน้ำตกหมู
ขอแอดขออนุญาตกินข้าวอ้าวไหนบอก ไม่ตั้งวงวันนี้
นะครับมีหมูย่างนะครับ
เขาไหวอยู่เขาเลยตั้งครับ
นี่นะครับ แล้วก็มีผักต่างๆนะครับนี่นะครับ มีน้ำตกหมูนี่ครับ มีน้ำตกหมูหมูย่างนะครับ แล้วก็ส้มตำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวมีผักต่างๆด้วยนะครับ
ไปครับไปกินไปกินผมจะได้ถ่ายรอถ่ายอยู่เนี่ย
นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะครับนูนนะครับสองนูนจานนู้นกับจานนี้เป็นน้ำตกหมูและนี่ก็เป็นหมูย่างนะครับ
ผมรอถ่ายช้อนกินอยู่เนี่ย
กับจานนู้นนะครับ แล้วก็มี
เออไม่มีใครนั่งเลย
ส้มตำด้วยนะครับ
อ้าวอ้าวกินกินกินครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็มีผักต่างๆนะครับมากมายนะครับ
ใครยังไม่กินไปกินเอาพี่แม่ก็บี้ไปไหนแล้วน่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจนะครับ ผม เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เอาข้าวเหนียวเนี่ยมานะ
อ่า
ตั้งกล้องไว้ มากินข้าว
กินหมดแล้วเด้อ
ครับผมนะครับ ก็มากินข้าวด้วยกันนะครับ
หมดเด้อ
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ FC
พี่แม่ก็บี้ไปวงนู้นแล้ว
ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ในตอนนี้นะครับ
กินเลยกินเลย เอาเอาพี่ต้นฮัก
ครับ ครับผม
นั่งเลยนั่งเลย
ได้
นะครับ ถือว่าผมเรียกพี่แม่กระบี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ที่นั่งเยอะแยะเลยนั่งกินข้าวกัน
อร่อยอร่อยค่ะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับนะหลังจากที่ทำอาหารกันเสร็จแล้วนะครับ ก็มากินกันนะครับ อร่อยมากมายเลยนะครับ
มามามา
นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ FC ทุกทุกๆท่าน
สุกไหม สุกไหม
ฮะ มันน่ะเหรอ
ใช่
มันไม่สุกหรอก แต่ก็กินได้
อือหือพี่แดง
จริงๆอ๋อมันไม่สุกหรอก
ทำไมสุกมึงไม่กิน
ถ้าสุกมันจะไม่มีมัน
เอาต้นทำไมไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวนิดนึงนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ FC
นี่อร่อยมากเลย มัน
อืมเนาะ
ขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
เพิ่มมันอีกหน่อยละ
เพิ่มความอ้วน
อืม
อย่าอร่อยมากนะนะ น้ำหนักนะ
อืม ไม่เกี่ยว
เอาเหรอ
อืม
ขอบคุณ
ก็กินแบบไม่เกี่ยว
นะครับ นี่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แดงเห็น.